ด้านนอกเยอะนะครับก็เลยถือโอกาสนี้เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาต เรียนถึงกำหนดการในวันนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้พบกับท่านรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และท่านก็ยังเป็นโฆษกศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย คุณดนุพร บุญกันนะครับอีกสักครู่ก็จะขึ้นมาดำเนินรายการนะครับ หลังจากนั้นครับจะได้พบกับท่านเลขาธิการพรรค และในโอกาสนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยท่านภูมิธรรมเวชยชัยก็จะขึ้นมาชี้แจงวัตถุประสงค์นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเปิด วิดีโอ presentation ให้ได้ชมประมวลภาพของท่านผู้สมัครของเรานะครับพลตำรวจเอกดรพงศพัฒน์พงษ์เจริญ